ไม่ไหวแล้วทำทำ Cake ยากมาก
นิกกี้เตรียม ref มาเรียบร้อยแล้วแพงอยู่นะ
รวย
คริสต์มาส คริสต์มาสค่ะ แต่ความจริงเราจะเป็นคนที่ชอบเหมือนเหมือนกันอะน้อยมากที่จะไม่ชอบไม่เหมือนกัน ฮัลโหล ก็วันนี้มาอยู่ Milly Nikki นะคะ วันนี้เราสองคนก็อยู่ที่ลีโด Siam ก็วันนี้เราจะมา
เราจะมาแต่งหน้า Cake ค่ะ ที่ พี พี Baking Studio นะคะ ก็คือมาทำกิจกรรมกับ Your Favorite Twin ค่ะ
ใช่ก็ตามเรามากันเลยนะคะ
เอออเอง ค่ะ
ก็ fit check fit check นะคะ วันนี้นิกกี้ใส่เสื้ออะไรอ่ะ เสื้อแบรนด์ใน ไอ จี อ่ะ แบรนด์ไทยไม่รู้เลย ให้ดูให้ดู fit check แบบ
อ่าชื่อของ Ruby and Lemon
Ruby and Lemon นะคะ แล้วใส่กางเกงเป็นแบรนด์ชื่อ Patrick Patricia
And Patricia
and Patricia นะคะ ซื้อได้ที่ Out Store นะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ Fendi ค่ะ น่ารักมาก แล้วก็นิกกี้ใส่อะไรต้มหูต้มหูทองนะคะจาก เอส ที Diamond นะคะ แหวนเพชรจาก เอส ที Diamond เหมือนกัน อันนี้โชพานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Cartier นะคะ แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะคะ Birkenstock นะคะ fit check fit check
มิลลี่นะคะ เสื้อ Foundational ค่ะ เป็นเสื้อกล้ามที่มิลลี่มีหลายสีมาก ใครๆก็ถ้าติดตามก็จะเห็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกง ไอ จี ของเกาหลีอะของแก อันนี้ไม่รู้แบรนด์จริงๆ รองเท้า Birkenstock ค่ะ Accessory ก่อนนะคะ Cartier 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 แล้วก็แหวนเพชรแบบร้าน เอส ที Diamond ค่ะ อันนี้คือ My Myrtle นะคะ เป็นแบรนด์ ไอ จี เป็นร้านเพชรเหมือนกัน อันนี้กระเป๋า Fendi ค่ะ เราได้มาลีโดคราวที่แล้วที่เราทำเอ่อ YouTube vlog เราก็ไม่ได้มาอีกเลย
เออไม่ได้มาอีกเลยเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอ จริง คือทุกครั้งที่มา Siam คือมาถ่ายคอนเทนต์เพราะเราไม่ได้มาบ่อยเหมือนสมัยก่อนตอนเด็ก
มาถ่ายคอนเทนต์ แต่ชอบนะแบบเราอยากมาบ่อยขึ้น
อยากมาบ่อยดีใจด้วยซ้ำที่ได้ไปทำคอนเทนต์ที่นี่ เพราะว่ามันแบบมันสนุกแล้วมันมีหลายอย่างให้ดูหลากหลายแบบตื่นตาตื่นใจเออ
เออใช่ เนี่ยพอเรามาเราก็จะมองทุกอย่างเลยเขาอยาก
ร้าน Cake มาแล้ว พี พี Baking Studio
มาถึงร้าน Cake แล้วร้านน่ารักมาก ฮัลโหลค่ะ ก็มาอยู่ Milly Nikki นะคะ ก็วันนี้เราสองคนก็
อยู่ที่ พี พี Baking Studio ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เราก็จะมาแต่งหน้า Cake กันนะคะ คือตื่นเต้นมากเพราะนิกกี้มิลลี่อ่ะชอบอะไรนี้อยู่แล้ว
ใช่ จริงๆมิลลี่นิกกี้เคย่ไปตอนสมัยแบบ
ใช
ห้า ปีที่แล้วมั้งชอบไปพยายามไปเรียนทำ Cake
ทำ Cake ทำ Cake ให้แฟนทำ Cake ให้หลานอะไรเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยแต่งหน้า Cake จริงจังวันนี้ก็คือมีโอกาสแหละ
เออมีโอกาสเราจะบอกนิกกี้เตรียม ref มาเรียบร้อยแล้วก็จะเหมือน
มิลลี่ไม่มีนะมิลลี่กะจะแบบใช้ artist ตัวเองอะทำ art ตัวเองเลยด้นด้นเลยเออต้องต้องดูว่าจะเป็นยังไง
เออ ทำติสเออ อยากได้ ref อะตอนนี้บ้า cinnamon roll อยากทำ
นี่จะเริ่มได้เลยไหมเริ่มเลยเนาะเราไม่มีจับเวลา
เริ่มเลยนะ เขาเห็นเขาบอกว่าถ้าจะล่างอะไรเนี้ยให้ใช้ไม้จิ้มฟันก่อน
ยังคิดอยู่เลยจะไปเวง่ายๆไหมแบบปาดๆเลย
ปะ อะไรอย่างเงี้ย มีความสามารถทางศิลปะกันแบบเยอะไหมคะ
นิกกี้ว่าก็มีนะเอาไว้ให้เราส่งรูปให้ดูว่านิกกี้วาดอะไรคือนิกกี้จะแบบส่วนใหญ่จะแบบก๊อปได้ประมาณหนึ่งการ์ตูนอาจจะก๊อปง่ายกว่า
หรือร่างร่างรูปแล้วเริ่มไปไม่ถูก คือมันวาดบนกระดาษกับบนเค้กมันคนละเรื่องเลยอะ
อันนี้แบบดีนะอันนี้มันลบได้ใช้เนี้ย
แต่น้องมีอ่ะ
น้องมีลบไม่ได้เซ็ง
น้องหมีแต่สุดท้ายมิลลี่น้องหมีมิลลี่น่ารักกว่าตอนนั้นแบบไปแอบดูคอมเมนต์ของมิลลี่ชนะนะ
เออ เออนี่อันนี้ต้องมาพูดด้วยนะว่ามันว่ามีคอมเมนต์มันน่ารักกว่าก็เขาเหมือนว่าไม่เหมือนแต่ตาต้องยังไงวะ
เหมือนน่ารักอ่ะอันเดี๋ยวนี้ cinnamon roll ซาริโอมันฮิตนะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเจนนี่แบล็คพิง
เห็นเจนนี่แบ็คพิงค์ใส่กิฟต์
ใส่ไอ้ cinnamon roll บนหัว ผมมิลลี่ว่าแบบ
วันก่อนอะความจริงเพิ่งไปเจอเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็จะบอกว่าพอเรามีแบบเหมือนคือแบบเวลาการเลาะหัวเราะก็จะอารมณ์เดียวกันจะหัวเราะเรื่องคล้ายๆกันก็คือแบบจะหัวเราะแบบเนี้ย
คิวเหมือนกันอะแบบหัวเราะหยิบ หรือจะหยิบมือพร้อมกันมาขึ้นมา
ใช่จะทำจะทำ reaction อะไรคล้ายกันนอกจากหน้าตาเราที่คล้ายกันแล้วอะไรเนี้ยจะมี
ยากเหมือนกัน
reaction แต่ความจริงเราจะเป็นคนที่ชอบเหมือนเหมือนกันอะน้อยมากที่จะไม่ชอบไม่เหมือนกันอย่างที่เคยบอกไปแบบอย่างผลไม้ก็จะมีบางอย่างที่ชอบไม่เหมือนกัน
หนูว่าตอนเด็กเหมือนกันเยอะ
ตอนเด็กเหมือนกันเยอะกว่าคิดว่าตอนเด็กเหมือนกันเยอะกว่าเยอะเนาะ
เหมือนตอนโตมันยิ่งเจอสังคมที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วตอนเด็กอ่ะคือคือเราจะแบบเหมือนอยู่คนละห้องกันในเนี้ยก็คือแบบตอนแรกๆเราจะอยู่ห้องเดียวกันตลอดตอนประถมแต่ตอนหลังเขาจะแยกเราสองคนคนละคนละห้องเลยอะไรเงี้ย
อันนี้จะมีเป็นแบบว่าหัวข้อให้ทั้งสองบอกว่าแบบอันนี้เราเหมือนหรือไม่เหมือนอะไรอย่างงี้นะคะ
ได้เอาเลย
โอเค
อันแรกก็คือของกินที่ชอบ
โอเค
ของกินที่ชอบ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนมันกินอะไรแปลกกว่าเยอะอย่างล่าสุดเนี่ยที่ไปไต้หวันนะลองมันเป็นคนกล้าลองกล้ากินมากกว่า
แต่ เออมิลลี่กล้าแต่ก็ไม่ได้กล้าขนาดแบบมิลลี่ไม่กินไส้ในเครื่องในไงไม่ได้กินอย่างนั้นนะแต่ว่าอะไรที่มันแตกต่างขึ้นมานิดแบบบางคนไม่ได้ชอบกินอะไรเผ็ดเวอร์มาล่าอย่างเงี้ยก็กินได้
อืม เออนิกกี้จะอยู่ comfort zone มากกว่าแฟนก็ชอบบอกเนี่ยความจริงมิลลี่เขากินดูกินอะไรเยอะกว่า you เยอะเลยนะ
เราจะอยู่กับอาหารญี่ปุ่น
เออ เราก็เออใช่เราจะอยู่อาหารญี่ปุ่นชอบมาก
แฟนบอกพอก่อน
ต่อมาเป็นเครื่องดื่มอะเครื่องดื่มชอบหรือไม่ชอบเหมือนกัน
เครื่องดื่มไม่ชอบกินโซดาเหมือนกัน
เออไม่ชอบกินโซดาเหมือนกันไม่กินอะไรที่เป็นอัดอัดลมแบบน้ำแบบโซดาใสๆอะแต่โค้กอะชอบกินบางทีแต่น้อยมาก
อันนี้เหมือนอะ กินกินโซดาไม่ได้เลยแล้วแบบแก๊สอะ
อัดแก๊สแบบปวดท้องมาก
จริงๆไปกินคำนึงก็สะอึกแล้วอะ
อ่าแล้วอยากรู้ในในช่วงของวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบฉลองด้วยกันทุกปีไหมตั้งแต่
ก็เกือบนะก็อย่างน้อยก็ต้องมีกินข้าวกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบมันจะมีแบบกินด้วยกันอะไรเนี้ยกินกับครอบครัวรอบนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวกินกับต่างคนต่างย้ายไปกินกับแฟนอะไรเนี้ย
ใช่
คือบางคนก็ชอบถามนะว่าเราสนิทกันไหมก็คือแบบมันก็แปลกว่าเรารู้สึกว่าคนถามเราเพราะเรารู้สึกว่าก็คือสนิทกันมากคือรู้
เรา เอ้ย อันนี้ก็หนูก็ ทาแล้วก็ปาดอย่างนี้เลยเหรอ
รู้กันหมดรู้ว่าใครคิดอะไรอยู่เลยเนี่ยสนิทกันจนเดาออกว่าเฮ้ยมองหน้ากันเลยนี่คิดอะไรอยู่เลยเนี่ย
เออ
นี่แอบเหมือนอันนึง
เออ
เรามองไม่เห็นนะมันใช้ไม้จิ้มฟันล่าง
เราเราดูตอนเสร็จเลย
เออ
แล้ววิชาที่ชอบ
วิชาเหรอชอบภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษเกรดดีสุด
ศิลปะ ชอบศิลปะ
เออแต่ชอบศิลปะเหมือนกันแต่ก็ชอบภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ตอนเด็กจะวาดรูปหลังห้องตลอดเลยอะ
เออหรือชอบใส่เอง
ตอนเด็กคือเหมือนกันนะอย่างหนึ่งตกเลขตลอดทุกปีเหมือนกันเจอกันที่ห้องสอบซ่อม
ไม่ใส่ให้ได้ไหมคะกลัว
แสดงว่าอยู่คนละสายใช่ไหม
อยู่ห้องเดียวกันเลยตอนแรกไม่ได้อยู่ห้องจีน
ห้องเดียวกันหมายถึงแต่แบบเรา
ห้องจีนอังกฤษ
ไม่รอด ย้ายเลยมห้าเออไม่รอดไม่รอดอีมิลี่เนี่ยชอบพยายามในสิ่งที่นิกกี้รู้ตัวอยู่แล้วไม่น่า
ไปอยู่ห้องอาร์ต
work
คนเราก็ต้องพยายามบ้าง ลองก่อน
ตอนนี้ก็คือ
จะเสร็จแล้ว
กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
กำลังจะเสร็จแล้ว
โอ้นิกกี้ก็คือแบบว่าดีนะ
นิกกี้น่ารักใช่ไหม cinnamon roll
ดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากส่วนของมิลลี่ตอนนี้คือพอใจในผลงานของตัวเองมาก
โอเค ไม่ไหวแล้วทำทำ Cake ยากมาก
เออเวลาวาดบน Cake มันยากกว่าปกติมันแบบควบคุมยากมากคนที่แบบวาดเป๊ะเหมือนมากคือต้องเก่งมากอะ
ใช่ไหม อืม อันแรก Spotify กับ Apple Music
Apple Music Spotify เมื่อก่อนก็ Apple นะตอนนี้ใช้ Spotify ก็ใช้ Apple เหรอ
เขาใช้ Apple อย่างเดียว
อืมแพงอยู่นะ
ตื่นสายกับตื่นเช้า
รวย
สายแต่ว่าสายของเราก็คือสิบเอ็ดโมงของคนอื่นมันสายไงสิบสิบเอ็ดโมง
เออตื่นตื่นสายเหมือนกันนะ
แต่ก็อยากจะตอบว่าตื่นเช้านะเพราะรู้สึกดูไม่ดีแต่ว่ามันคือความจริง
ต่อมาซีรีส์กับภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ซีรีส์ค่ะ
ชอบแนวไหนกัน
คือนิกกี้ดูซีรีส์เยอะมากนิกกี้จะดูแบบพวก
ชอบ rom-com
rom-com ซีรีส์แบบ Gossip Girl หรือว่าแบบอย่างแบบ
แต่ชอบเป็นภาพยนตร์อ่ะ
บางทีก็ดูแบบพวก Murder อะไรนะแบบ
เออ murder
Mind Hunters ดูหมดเลยชอบดูซีรีส์มากกว่าดู Netflix พวกเนี้ยนี่ชอบภาพยนตร์เป็นคนชอบอะไรจบเร็วเสร็จเร็วไม่ต้องต่อ
ต่อมาดูหนังกับฟังเพลง
ฟังเพลงดูหนัง
คริสต์มาสกับปีใหม่
คริสต์มาสคริสต์มาสค่ะ ชอบคริสต์มาสมากคือถ้าใคร follow เราจะเห็นเลยว่าเราสองคนชอบลงคริสต์มาสบ่อยมาก
ฤดูหนาวกับฤดูร้อน
ร้อน
หนาว
กลางวันกับกลางคืน
กลางวัน
กลางวัน
ใส่หูฟังกับลำโพง
หูฟัง
ลำโพงไอ้นี่รำคาญนิกกี้ตลอดบอกให้นิกกี้ปิดปิดลำโพงให้เปิดใส่หูฟัง
ชอบแบบเปิดเพลงร้องเพลงคนเดียวแล้วแบบเฮ้ยยิ่งทำให้ไมเกรนแบบ โอ้ยอะ
ถึงขั้นไม่เกณฑ์ขึ้นเลยเหรอ
เอ้ยแบบไม่ไหวแบบ
เออไอ้นี่จะเฮ้ยต้องใส่หูฟังได้ป่ะเลยนะ
แต่อยู่กับคนอื่นอ่ะ ใส่หูฟังเถอะร้องเพลงไม่เพอ
อืม
<laughs> ร้องเพลงน้อย
อาหารจีนกับอาหารอิตาเลียน
โออิตาเลียน
อิตาเลียน
อุ้ยเหมือนกันกระโปรงกับกางเกง
กางเกง
กางเกง
อ๋อใส่กางเกงบ่อย
ใช่ใส่กางเกงไม่ค่อยใส่กระโปรง
ขี้เกียจมานั่งแบบ ห่วงว่าแบบโป๊ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบไปอีเวนต์น่ะเราก็แบบรู้สึกแบบไม่ใช่ตัวเราเนาะเราไปใส่กระโปรงเออไม่
มันไม่ comfortable
comfortable
อุ้ยเขียนคิ้วกับทาลิป
ลิปส่วนนิกกี้ก็คิ้วเราคิ้วเราขนคิ้วไม่ได้ไม่ได้อ่อนอยู่แล้วอะ
เขียนคิ้ว
อ่านหนังสือกับเล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์แต่ความจริงชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่าให้ตอบคือเราเล่นโทรศัพท์บ่อยกว่าอ่านหนังสือแต่ว่าเวลามีเวลาอ่านหนังสือก็คือก็อ่านเลยก็ปล่อยโทรศัพท์ทิ้งเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากคือจะบอกว่าชอบมากนะคะ
ก็สนุกมาก
เพราะว่า
ชอบมากเป็นกิจกรรมที่สนุกดีเนาะแบบมันทำให้เรามีสมาธิแล้วก็เหมือน่แบบมันไม่ได้แบบไปนั่งนั่งดูโทรศัพท์ทั้งวันนะมันเหมือนเราหากิจกรรมทำ
เออสนุก ใช เออมันก็แบบพัก เบรกจากโทรศัพท์เบรกจากโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้มาทำอะไรแบบนี้
อืม ใช่
แล้วก็อยากจะบอกความจริงมันวาดง่ายมาก คือตอนแรกนึกว่าจะเราจะร่างยังไงให้เหมือน แต่ความจริงเขาบอกว่าใช้ตัวนี้ก่อนช่วยร่าง
Toothpick
คือมันก็เป็น trick อันนึงไม่เคยรู้มาก่อน
ไม้จิ้มฟัน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะมิลลี่ทำเป็นยูนิคอร์นค่ะเพราะว่าตอนเด็กชอบยูนิคอร์นแล้วก็ชอบลุงลุง
ใช่ แล้วก็นี่ที่ทำเป็น cinnamon roll ช่วงนี้ชอบ cinnamon roll
ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้นะ ก็ได้ทำกิจกรรมตรงนี้ก็สนุกดีเนาะ
สนุกมากชอบมากก็คือแบบ
ก็ขอบคุณสถานที่อีกรอบละกันพีพี
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
Baking Studio
พี พี Baking Studio ด้วยนะคะ ที่ให้เรามาทำ
ใช่สนุกมากคิดว่าวันหลังถ้าไม่มีทำนัดเพื่อนมาทำ
กิจกรรมนี้ค่ะ เออนัดเพื่อนมาทำที่เนี่ยสนุกดีอะชอบ
ก็ถ้าใครชอบกิจกรรมแบบนี้อีกก็อยากมาดู Milly Nikki ทำอีกก็บอกมาได้เลย
ใช่ค่ะ ก็ช่วยไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่นิกกี้ก็จะกลับมาแก้ก่อน
<laughs>
ไม่กล้ากินเลยอะเดี๋ยวเก็บไว้แป๊บนึง ต้องถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก่อน
ปิดกล่องแล้วเรียบร้อย เตรียมขาย